ครับผมอาทิตย์นี้นะครับผมเราจะมา ดูอีกสิ่งหนึ่งของวงการพระเครื่องนะครับผมนอกจากจะมีพระเครื่องแล้วนะครับที่เราห้อยคอกันแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่จะแนะนำในวันนี้ก็คือพวกตลับทองตลับ
มันก็มีกูกระหาย
พุกตลับพระหรือว่าสายสร้อยต่างๆนะกันอยู่ร้านหนึ่งนะครับที่ผมรู้จักดีเลยนะครับผมก็คือร้านนี้นะครับผมนี่ร้านเจ๊เล็ก ทวีทรัพย์นะครับผมนะฮะมีสร้อย
ยังไม่ทันทำอะไร
ต่างๆมากมายเลยนะครับผม
ยังไม่ทันทำอะไร
เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกะลานะครับเป็นสร้อยสเตนเลสสายล่มเชือกล่มนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับผม นี่ฮะ นี่ฮะเยอะแยะไปหมดเลย มีหลายรูปแบบนะครับเนี่ยมีทั้งหัวช้างมีทั้งเชือกนะแล้วก็ มา ตลับต่างๆนะครับผมวันนี้ก็ จะมาเจอกับเจ๊เล็กนะครับผมสวัสดีเจ๊เล็กอ้าวไม่ใช่อ่ะเจ๊เล็กทำไมสาวขึ้นน่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับผมใครเนี่ยแนะนำตัวก่อน
ชื่อแพรค่ะเป็นลูกสาวค่ะ
น้องแพรอ๋อเป็นลูกสาวเจ๊เอาเจ๊ไปไหนอ่ะ
ตอนนี้คุณแม่ทำรีสอร์ทไปด้วยค่ะก็เลยให้หนูมาช่วยงานที่ร้านค่ะ
อ๋อตอนนี้เพราะว่าเมื่อก่อนนี้จะเจอแต่เจ๊นะครับน้องแพรนี้ไม่เห็นเพิ่งเรียนจบใช่ไหมน้องแพร
ใช่ค่ะเพิ่งเรียนจบโทมาก็เลยมาช่วยค่ะ
อ๋อ จบปริญญาโทแล้วก็มาสืบทอดต่อจากร้านของเจ๊เลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อตอนนี้เจ๊ไป
ไปทำรีสอร์ทที่อ่างทองค่ะ
อ๋อ ประวัติของร้านเจ๊เนี่ยรู้จักแต่เจ๊แต่ไม่เคยถามประวัติแกเลย
ค่ะ
มาตั้งร้านนี้ได้ไงทำมาจับธุรกิจตรงนี้ได้ไง
ก็จากที่คุณแม่เล่านะคะก็ป๋าพยัคฆ์คำพันธ์นะคะได้
ครับผม
ให้โอกาสคุณพ่อคุณแม่มาตั้งแต่พร้อมกับที่เปิดศูนย์พระเลยค่ะ
อ๋อเปิดศูนย์ก็คือชั้นนี้เลยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะประมาณปลายปี2545ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ เจ๊กับเฮียเขาอยู่ที่ไหน
อยู่พันทิพย์ประตูน้ำมาก่อนค่ะ
อ๋อ ต้องเกริ่นบอกอย่างนี้ฮะว่าคุณพ่อของน้องแพรก็คือเซียนใหญ่เลยนะครับเดี๋ยว วันหนึ่งเราจะไปรู้จักกับคุณพ่อของน้องแพรแต่วันนี้เรามารู้จักตรงนี้ก่อนนะครับและ generation ที่2เนาะต้องบอกอย่างนี้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับน้องแพรก็มาดูแลกิจการแทนแม่
ใช่ค่ะ
นะครับผมลูกค้าเยอะไหม
ก็ลูกค้าเยอะค่ะเยอะเยอะค่ะเยอะพอสมควรโดยเฉพาะช่วงนี้ก็จะมีชาวต่างชาติด้วยค่ะ
วันวันหนึ่ง อ๋อชาวต่างชาติมาใส่ตลับใส่เลี่ยม
ใช่ค่ะ
หรือไม่ใช่เลี่ยมสิใส่ตลับพุก
มาใส่ใช่ค่ะก็มีเลี่ยมด้วยค่ะเป็นกรอบทอง
ตลับ อ๋อ
คือปกติแล้วตลับก็ทำกันน้ำได้เราก็จะเลี่ยมบริการให้อยู่แล้วค่ะ
ก็คือใครที่นอกจากจะมา ใส่พวกตลับพุกตลับสแตนเลสแล้วยังมีกรอบทอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ให้ใส่ด้วย ราคาย่อมเยา
ราคาย่อมเยาค่ะ
<laughs> ต้องบอกราคาย่อมเยาเป็นกันเองนะครับต้องบอกงี้และส่วนตรงนี้ก็เป็นพวก
ใช่ค่ะ เป็นพวกตะกรุดต่างๆแล้วก็ครีมบิดพระอะค่ะ
อ๋อ
เป็นตลับธรรมดา
ที่เป็นแท่งๆนี่คือใส่ตะกรุดใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นตะกรุด
เป็นอะไรเป็นสแตนเลส
สแตนเลสค่ะเป็นตัวหมุด
อุ้ยเดี๋ยวนี้วิวัฒนาการถึงขนาดนี้แล้วเมื่อก่อนใส่แต่พลาสติกใช่ไหมแล้วก็หุ้มหัวหุ้มท้าย
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เป็นแท่งเหล็กอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะบางลูกค้าบางท่านเขาก็จะแบบซีลถุงก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เป็นตัวทึบ
อือฮึ อ๋อแล้วส่วนอันนี้
เป็นตลับครอบแก้วค่ะเป็นตลับธรรมดาค่ะ
ที่สมัยก่อนเขาเรียกว่ากระเช้า
ใช่ค่ะคนสมัยก่อนจะเรียกกระเช้า
เป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นอะไรฮะ
เป็นสแตนเลสค่ะ
ที่ถามแพรอย่างหนึ่งที่เขาเรียกพุกตลับพุกตลับพุกอย่างดีอย่างดีเนี่ยมันคืออะไรอะ
มันคือต้องอธิบายก่อนว่าตลับพุกเป็นยี่ห้อค่ะ
ครับ อ๋อเป็นยี่ห้อ
เหมือนใช่ค่ะเป็นเหมือนตลับพรมก็คือเป็นตลับอย่างดีเป็นงานมืออะค่ะ
คือสแตนเลสอย่างดีแล้วก็เป็นงานมือ
ใช่ค่ะเขาจะเอาสแตนเลสเป็นแผ่น
ครับ
มาขึ้นตลับทีละใบ
อ๋อ
จะไม่เหมือนตลับธรรมดาที่ว่าเป็นโรงงานปั๊ม
อ๋อ
เป็นร้อยร้อยใบแต่อันนี้เขาก็คือเป็นวัดขนาดผาค่ะแล้วก็ขึ้นมาทีละใบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ใช่ ตรงนี้จะเป็นพวกอุปกรณ์ร้อยสร้อยค่ะ คือตอนนี้ที่ร้านจะเด่นเรื่องงา เพราะว่าทางเราได้ขึ้นถูกกฎหมายเรียบร้อยก็จะมี
อ๋อเป็นงาขึ้นทะเบียนกำลังจะถามเลยโหมีงาเยอะอันนี้ไม่กลัวตำรวจเหรอ
ใช่ ก็เราขึ้นทะเบียนเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
มีใบอนุญาตค้าขายค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมฮะเอาเป็นงาตามกำหนดกฎเกณฑ์
ใช่ค่ะ ใช่ลูกค้าซื้อก็จะได้ใบเหมือนกัน
แล้วก็ โอ้โหนี่เป็นศิลปะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นและเป็นหัวช้างเป็นไม้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นเขาใช่ไหม
ใช่ เป็นไม้มงคลค่ะ
โอ้แล้วก็มีเม็ดทอง
ใช่ เป็นอะไหล่ร้อยสร้อยทั้งหมดค่ะ
โอ้โห โอ้โห
ก็ในตู้ก็จะเป็นงาเหมือนกันค่ะ
นี่นะครับ โอ้แล้วตรงนี้ก็เป็น
อันนี้คือสร้อยค่ะ ก็ลูกค้าส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องว่าสร้อยพุกอยู่ไหนสร้อย
อ๋อที่พี่ถามเมื่อกี้นี้สร้อยพุก
ใช่สร้อยมีสร้อยอะไร อันนี้ก็จะเป็นสร้อยตาลูกศร อันนี้ก็คือเป็นงาน handmade เหมือนกัน เป็นเปอร์เซ็นต์สแตนเลสอย่างดี
สแตนเลสอย่างดี
เปอร์เซ็นต์จะสูงหน่อย ถ้าเป็นพุกก็จะเป็นป้ายเหลืองค่ะ
อ๋อ โอ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ
้
อย่างนี้ก็คืองานสั่งทำลูกค้าเป็นมีดหมอค่ะ
นี่ท่านผู้ชมนี่เป็นไงฮะ
เพิ่งมาเลย
นี่เพิ่งมาเลย
ใช่ค่ะเพิ่งมาวันนี้ใช่ค่ะลูกค้าสั่งทำไว้
ลูกค้าสั่งทำ อ๋อ
คือไม่ต้องกลัวว่ามาเราไม่ได้ คือทางเราก็รับทำรับสั่งทำ
รับทำด้วย
ใช่ค่ะ
ดีมากเลยโอ้โหมานี่ครบวงจรเลยนะ
ใช่ ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยมาที่ร้านเจ๊เล็ก ทวีทรัพย์เนี่ยฮะอยู่พันทิพย์งามวานชั้น3เนี่ยครับผมบอกได้เลยว่าได้ครบถ้วนทุกอย่าง
ใช่ค่ะครบทุกอย่างค่ะ
น้องแพรครับ ฝากร้านกับแฟนเพจเพราะว่าแฟนเพจในอินเทอร์เน็ตนี่เยอะมากนะครับผมฝากไว้เลยน้องแพรว่า
ได้ค่ะ
อยากได้อะไรมาที่ร้านนี้เชิญเลยครับน้องแพรครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์สะสมพระเครื่องนะคะสามารถแวะเวียนมาได้ที่ร้านเจ๊เล็ก ทวีทรัพย์ชั้น3ค่ะอยู่ชั้นบันไดเลื่อนด้านหน้าค่ะห้อง B03 นะคะทางร้านเปิดบริการ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะหรือสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook พระเครื่องทวีทรัพย์นะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมนะครับสำหรับใครที่ชอบที่จะ เอาพระมาเลี่ยมเอาพระมาอัดกรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นสแตนเลสนะครับผมสแตนเลสอย่างดีหรือว่ากรอบทองกรอบหน้ากรอบเงินทุกอย่างผมว่าร้านเจ๊เล็ก ทวีทรัพย์เนี่ยตอบโจทย์ ข้อนี้ได้หมดทุกคำตอบเลยไม่ว่าแล้วจะโดยเฉพาะพวกสร้อยต่างๆนะครับมีให้เลือกมากมายหลาย รุ่นหลายแบบด้วยกันทั้งนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการร้อยการถักกันเป็นเสื้อเช่นเดียวโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความแล้วท่านผู้ชมท่านในแฟนเพจนะครับผมท่านใดที่มาบนพันทิพย์งามวงวานอยากที่จะเลี่ยมพระนะครับผมอยากที่จะใส่กรอบพระ ผมขอแนะนำเลยครับร้านเจ๊เล็ก ทวีทรัพย์ร้านนี้นะครับผมตอบโจทย์ท่านได้หมดทุกคำตอบนะครับผมวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ